เด็กนี่คือผู้คุมจะให้เขาคุมเส้นไว้
ผู้คุมน่ากลัวจังเลย
ครูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวผู้คุมไม่น่ากลัวหรอกฉันจะดูแลพวกเธอเอง สวัสดี ต้อนรับเข้าสู่
Squid Game วันนี้ฉันมีเกมมาให้พวกเด็กๆเล่น
เราจะไปหาเด็กๆที่ไหนอย่าบอกนะว่าต้องให้ฉัน ไปหลอกเด็กอีกแล้ว เด็กๆยิ่งชอบฉันแต่งตัวแบบนี้อยู่ แล้ววันนี้จะให้ฉันไปหลอกเด็กสักกี่คนดี
เอามาสักสามคน
แล้ววันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกับเด็กๆล่ะทำไมต้องเอาเด็กสามคน
ฉันมีเกมลูกแก้ว
อ๋อเราจะเล่นเกมโยนลูกแก้วใช่ไหม เราจะต้องหาเด็กมาทั้งหมดสามคนแล้วแบ่งลูกแก้วคนละสามลูก ใครโยนใกล้เส้นที่สุดจะได้กินของเพื่อน ใครหมดก่อนจะโดน
กำจัด
โอเครู้เรื่องแล้วหัวหน้าผู้คุมเดี๋ยวฉันจะไปหลอกล่อเด็กๆมาให้นะเดี๋ยวฉันขอแปลงตัวเป็นซันตาคลอสก่อน
แต่ชีวิต กระเป๋ายิ่งฉุก
สวัสดีเด็ก
สวัสดีสวัสดี
ๆรู้จักฉันไหม ฉันคือ
รู้จักเออไม่รู้เกี่ยว
ฉันคืออะไร
โกโกวา
โกโกวาถูกต้อง อยากไปเล่นเกมกับฉันไหมฉันมีของรางวัลให้
อยากอยากอยาก
วันนี้ฉันมีเกมลูกแก้วนะ
โอ้
เอา
ว้าวนะ
อยากเล่นไหมงั้นเอาไปคนละสามลูก
อยากเล่น
เก็บไว้ดีๆนะ
สวยดี
เดี๋ยวจะมีคนมาบอกกติกาเรานะ
มันเหมือนลูกตา
ไป เราไปลานแข่งขันกันเลยดีกว่า ฮัลโหลผู้คุม ฉันเจอเด็กๆแล้วได้เหยื่อแล้ว โอเคมาได้เลย เด็กนี่คือผู้คุมจะให้เขาคุมเส้นไว้กติกามีอยู่ว่า ใครที่โยนลูกแก้วใกล้เส้นที่สุด จะได้กินลูกแก้วที่เหลือของเพื่อนๆไป นะไม่ต้องกลัวผู้คุม
ผู้คุมน่ากลัวจังเลย
ครูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวผู้คุมไม่น่ากลัวหรอกฉันจะดูแลพวกเธอเองพวกเธอห้ามเกินเส้นนี้นะ ใครโยน กติกามีอยู่ว่าใครโยนใกล้เส้นที่สุดคนนั้นจะได้ ลูกแก้วที่เหลือของเพื่อนไป
Okay.
ใครหมดก่อนคนนั้นจะถูกกำจัดออกใครที่ได้ลูกแก้วมากที่สุดจะได้ของรางวัลชุดใหญ่เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเคนั้นเรามาลุยกันเลย เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ผู้คุมฝากดูตำแหน่งด้วยนะใครใกล้ที่สุดอย่าลืมล่ะตัดสินด้วยเข้าใจไหม
รับ รับทราบ
เรามาเริ่มรอบที่หนึ่งเลยนะคนละหนึ่งลูกนะโยนให้ใกล้เส้นที่สุดนะ หนึ่งโยนพร้อมกันหนึ่ง สองสาม โอ้โห แรงมากทุกคนแรงเกินไปสรุปว่าคนที่ได้คือ
น้อง
น้องคนไหน
เฌอเบ็ท
ช่วยเก็บลูกแก้วทั้งหมดไปให้น้องที่โยนใกล้เส้นที่สุดมีแต่คนโยนแรงทะลุทะลวง
ลูกแก้วหายไปหมดแล้ว
แก้วนี่ไงหนึ่งลูก อีกลูกอยู่นี่ ผู้คุม ผู้คุมตาไม่ดีเพราะใส่หน้ากาก เอาไปให้คนที่ได้รางวัล
สำหรับน้องเฌอเบ็ทได้กินลูกแก้วของเพื่อนๆที่เหลือไป
อ้าว อ้าว รอบต่อไปโยนให้ใกล้เส้นที่สุดนะเส้นอยู่ตรงนี้นะหนึ่งสองสามเบาๆโอ้โหน้องเฌอเบ็ทแรงมาก มีคนเหลือลูกเดียว
นี่ คือรางวัลของเจ้า
คนเหลือลูกเดียวมีคนเหลือลูกเดียวแล้ว ต้องโยนให้ใกล้เส้นที่สุดนะใครแรงเกินก็อดนะอ่าโยนลูกเดียวนะหนึ่งสองสาม อันนี้ของใคร
ของออมเล็ตของออมเล็ต
เอา ชนะกันไปคนละหนึ่งรอบกลับมามีลูกแก้วเท่ากันทุกคน
พี่ลูกแก้วจะเกิด
มา ตอนนี้เสมอกันเอาโยนอีก รอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนะ ใครที่ใกล้สุดจะได้รางวัลคนที่เหลือจะโดนกำจัด นะพร้อมนะรอบสุดท้ายแล้วนะ
หนึ่ง
รอบนี้ก็ต้องให้ใกล้เส้นที่สุดนะหนึ่ง สองเบาๆ อ้าวน้องเฌอเบ็ทไปแล้ว โอ้โหอันนี้ของใคร
ผู้ชนะได้แก่
อันนี้ของใคร
ออมเล็ต
เก็บทุกอย่างให้ออมเล็ตที่เหลือแพ้เอามา
เอาไปเอาไปเอา
มา ผู้ชนะคือน้องออมเล็ต คนที่เหลือจะต้องโดนกำจัด ฉันจะพาสองคนนี้ไปกำจัด ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันฉันจะพาเด็กๆไปกำจัด รับรางวัล และผู้ที่ชนะ ได้รางวัลเกมโยนลูกแก้วในวันนี้ก็คือ
น้องออมเล็ตของเรานั่นเอง
รับไว้ ยินดีด้วยคุณคือผู้ชนะการแข่งขัน Squid Game ในวันนี้ เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยนะ บาย แล้วเกมหน้าจะเป็นเกมอะไร รอติดตามพวกเรา ได้เลย คุณพูดอะไรหน่อยไหม หายใจยังเหนื่อย หายใจยังเหนื่อยโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบช่องพวกเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ